สวัสดีครับพี่น้องทักทายพี่น้องบรรยากาศแลงๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมมาทักทายพร้อมกับจ๊ะเอ๋ทักทายแหน่เร็วๆหือตัดขนพี่น้องมันตัดขนแล้วเฮ็ดผีวิ่งอยู่บัดนี้ <laughs> มาตะมาทักทายพร้อมกับน้องคำผานนะครับอันนี้บ่แม่นตุ๊กตาเด้อพี่น้องนี่มีชีวิตอยู่เด้อนี่เนาะหายใจอยู่บ่มันตีงได้อยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นตุ๊กตาเด้อนี่หมาเด้อนี่มาทักทายพร้อมกับคำผานน่ะดิ้นแล้วมันบ่ชินมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งว่าในครัวว่าเฮ็ดอิหยังกินนะครับว่าสิกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้เอาแนวกินเอาบรรยากาศแบบอันบ้านๆมาฝากพี่น้องว่าสิเป็นเมนูอิหยังนะครับไปติดตามรับชมกันเลยเด้อพี่น้องว่าอีแม่สิเฮ็ดหยังสู่กินนะครับมื้อนี้มากับตัวป่วน <laughs> มันหายใจอยู่เด้อพี่น้องไปอยู่บ่เป็นหยังนี่หึเอ้าคือเป็นซึมๆ <laughs> สงสัยอยากออกไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าสิเป็นอ่าเมนูอะไรนะครับผมไปกันเลยจุ๊บๆมันคือมืดแท้ตำจั่งใดเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบ่เนี่ย
บ่น่ามันเนี่ยตำรถไฟร้อน
ก้อยกุ้งพี่น้อง
มันสิก้อยเต้น
ผักอันนี้เอามาแต่นาบ่ผักนี่ตำป่นกุ้งขั้นตอนเอามาแต่นาบ่แม่ผัก
อืมสิก้อยเต้นเอาบ่
ไม่ตำแล้วว่าสิตำก็ตำก้อยเต้นมันมันบ่เต้นบ่แรง
บ่เต้นเด้มันมันอยากอันนั้นเลย
โอ๊ย มันตายไปแรงมันบ่เต้นแล้ว
คงเรียกเขาแต่แล้วนะ
มันบ่นั่นดอกตำมันเนี่ยมันจั่งเข้าเนื้อมันตำนั้นก่อนที่มันคาว
ไว้ไข่สมก้อยกินบ่เบิดดอกส่ำนี้ก็ได้
มันสิก้อยเต้นบ่
สมมันบ่กินตำมันมีแต่ก้อยเต้นเอา
มันสิตำตั่วมันจั่งอั่นเข้าอันนั้นมันเอามาแต่นาเบิดบ่ผักซุม
อืมมันเรียกแล้วก็มามันยังตายอยู่
สอนอยู่หนองนั่น
อืมลงหมดเลาะฟังมันหนึ่งเอาใส่บักนาวหรือใส่บักกอก
ใส่บักนาวแล้วบักกอกมันขมบ่ต้องคั่วแล้วตำกินอันนี้แล้วมันจั่งบ่นั่นคั่วมันก็
ก็มันสิขัว
บ่แซ่บ
ใส่ผักใส่อันนี้
พ่อมันได้มาบ่ซั้น
มาไปเอาอีก
ไปเอาของห้าง
มื้ออื่นคือว่าสิพาอาจารย์ไปใส่เขาวงบ่
มื้อฮื้อนะสิพาไปเพลมื้อฮื้อมื้อฮื้นวันที่สิบแปดสิได้ไป อั่น แมวล่าไป อั่น นำเพิ่นอยู่บ้านพัก
คือบ่อันนั้นคือบ่เลยไปโลดแม่ไปนำ
ก็สิเลยไปแหล้วก็สิบ่ไปเพลนำกันบ่ซั้น
ไปได้มื้อฮื้อ
คุณพ่อสิไปอยู่บ่
มันยากมันสิเจ็บ
คันไปก็บ่นั่นแหล้ว ก็บ่อิหยังหลายแล้วไปแวะหาเพิ่นซื้อแนวไปถวายเพิ่นแล้วก็เลยไปโลดแหล้ว
ไปซื้อเอาอั่น
บ่ได้เพลได้หยังยากแหล้ว
บ่ไปซื้อแนวกินนำพ่ออีปู่นั่น
แล้วก็ซื้อไป ให้เพิ่นแล้วก็เลยไปสารคามโลดยังสิบ่โดนยัง
ไปซื้อเอาอั่น
มันสิค่ำ ยามมื้อแลงก็สิแต่งตัวไลฟ์สดวันที่สิบเก้าไปเรือนแม่นกน้อย ไปเบิดเทิงหลายคณะเทิงสาวน้อยเทิงระเบียบประถม อิหยังเขาไปช่วยเพิ่น
ซื้อเอาอั่น หุงข้าวอั่นไปนำหุงข้าวตักใส่ถุงไปให้เพิ่นใส่ใส่ใส่เพล
วันที่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็เพิ่นสิไลฟ์สดอยู่บ้านพักสอดแจ้งพู้นบัดนี้
อยู่ไส
อยู่บ้านแพงพู้นแหล้ว ยี่สิบเจ็ดซ้อม ยี่สิบแปดไลฟ์สด ก็คือเล่นอีหลีนั่นแหล้วก็แต่เล่นอยู่ตั้งเวทีตั้งอิหยังเล่นคือแสดงแต่ว่าหั้นเล่นอยู่บ้านพัก
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดไปซ้อม
ยี่สิบเก้าสามสิบพุ่น
มันบ่มีปลาซิวมันมีแต่กุ้งนั่นบ่
อืมมันบ่ได้ลงเลิกลงอันนั้นหนึ่งลงลงตื้นๆหนึ่งรอบฟังมัน
ใส่ อั่น
เนี่ย
ผักนี่บ่
ใช่ละพอดีละเติมอีกหน่อยหนึ่งจุ่มคันผสมยังเติมอีก
ใส่บักนาวบ่ใส่บักกอกมันขม
ใส่แล้วบักนาว
มันฝาดบักกอก
ที่เบิ่งมันนัวมันพอดีบ่คันบ่นี่ก็ใส่อีกบ่หอม
มันบ่นัวปานใดบ่หรือใส่จักหน่อย มันเผ็ด
ลืมบ่บักพริกใส่หลายโพดส้มพอดีบ่
พอดีแล้วมันหั้นเผ็ด ผงชูรสใส่แล้วบ่
ใส่ละ
ต้มน้ำอิหยังซั้น
ว่าสิแกงอันกุ้งกับปลาซิวอยู่หั่นกินอยู่นำอยู่บ่
มันแกงเอาแหล้วแกงใส่ผัก
มันสิแกงให้ผักซิมดูบัดนี้
แกงกุ้ง นัวพอดีล่ะ ผักอันนี้ใส่พอแล้วบ่ ตำจั่งซี้แล้วเนาะมันจั่งเข้าอันนั้นเอามาก้อยมันบ่
ไอ้ ค่อยส่งก็สิค่อยส่งก็สิก้อย
ฮอดเครื่องมัน บ่ฮอดเครื่อง เหมือนมันถือกลิ่นกุ้ง
อันนี้สิเอาแกงใส่อันนั้น
มันได้ปลาซิวนำเหรอคือสิแกง
ปลาซิวหน่อยหนึ่ง
แกง ปลาซิวใส่ ผัก
ใส่กุ้งห้อม ต้องเอาใส่อันนี้มันปวดลงมา
แกงปลาซิวใส่ผักสูตรใด
เอาปลาลงก่อนมันสิเปื่อย
อยู่ไสปลาซิว
มันไม่ผูเนี่ยประมาณนี้เอา ขามมาใส่ก่อน ตัวม้าเลยส่ง มึงไปซื้อเนี่ยมามันกินน้ำเด้อ
แกงปลาพี่น้องแกงปลาซิวใส่กุ้งพะนะ อันนี้ป่นกุ้งแล้วแล้วก้อยกุ้งแล้วแล้วสูตรตำเอามันจั่งอันนั้นนะครับ จั่งเข้าเครื่อง นี่เราไปเก็บอันนั้นพี่น้องไปเก็บอันบักขามพะนะ ไปเก็บบักขามมาใส่อั่น อ่อมแกงกุ้งแกงปลาซิว บักขามสดสดจากต้นพะนะ
ก็ได้แง่มันมดแดงห้างอยู่หัน
เขาคือเอามาขายว่าซั้นไข่มดแดงเห็นเขาขายอยู่ตลาดไข่น้อยน้อย
เห็นอยู่อยู่หันอยู่กกอันนี้
อันนี้แกงกุ้ง ใส่เป็นหน่วยจั่งซี้บ่ บ่ทุบบ่
ว่ามันถึงน้ำร้อนมันก็อันนั้นโลด แต่พักอันนี้ก็จังสิเอาปลาลงมัน มันอันนี้ไว้ ปลาให้ปลาซิวมันเปื่อยไว้
ลวกซื่อซื่อมันก็สุกตั่วกุ้งปลาซิวน้อยน้อยหนึ่ง มันตัดขนแล้วพี่น้อง
หาแนวมา
เห็นแต่หัวบัดนี้ตัดขนออกเบิดตัวแล้ว ไปไสล่ะนั่น
พูดพูด อะไร ไปไป เออพูดมาสิมา น่าจะ มากัด ปวดพี่ไปใส่
มันก็สิ บ่เอิ้นว่านั่นน่ะมันเห็นมันก็ย้านโลด
มันบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นนั่น
มันก็ไปนำอีส้ม
มันเป็นตุ่มมาป่อนมันยังบ่กินข้าว เนี่ย เนี่ยข้าวเขาฟองฟอง
แล้วบ่เอาใส่แล้วบ่นี่
ใช่ ใช่ละ
แกงกุ้งใส่ปลาซิว ตำหยังใส่ซะมัน
ใส่มาพริกใส่ แม่นผักเปื่อยไปเลย
เปื่อยบ่มันฟดแรง เปื่อยเบิดแล้วนี่
ปิดแก๊สเลย
น้ำบกแล้ว เอาไปใส่แล้วน่ะ ตัดขนมันพี่น้องเหลือแต่หน้า คำผานน้อยยังแต่ ยังแต่หน้า ตัดขนอยู่ว่าเบิดมันติดน้องพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ห่วงแต่นำอันนั้นลงมาพี่ เรียบร้อยพี่น้องแกงกุ้งใส่ปลาซิวอันนี้แจ่ว อันนี้ก้อยกุ้งนะครับมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง นี่นะครับข้าวแลงนำกันพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ข้าวเหนียวร้อนร้อนพี่น้อง นี่นะครับข้าวเหนียวร้อนร้อนสำหรับ กับก้อยกุ้งกับ อ่า แกงปลาซิวในมื้อนี้นะครับสดร้อนร้อนกับก้อยเผ็ดเผ็ดนัวนัวนะครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ หอม ข้าว ป๊าดพี่น้อง <laughs> เผ็ดก้อยกุ้งอิ่มหลายนะครับ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับกับข้าวเย็นวันนี้ก้อยกุ้งฝีมืออีแม่แล้วก็แกงอ่อมกุ้งใส่ปลาซิวใส่ผักนะครับมื้อนี้ กับข้าวบ้านๆสไตล์อีสานบ้านเรากินง่ายๆนะครับมื้อนี้นำมาฝากมาต้อนพี่น้องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศบ้านๆเอามาฝากตอนพี่น้องเรานะครับด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วก็เลยกินก้อยกุ้งอาหารก็ถือว่าเผ็ดบักคักนะครับว่าหั้นนี่ <laughs> แม่ว่าใส่บักพริกหลายโพดอิ่มแล้วนะครับสำหรับข้าวแลงมื้อนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับมื้อนี้กินข้าวแลงกับแม่บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนกินเพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวโพดนะครับก็เลยเฮ็ดแต่ตอนเฮ็ดแล้วก็ตอนชิมให้เบิ่งซื่อๆเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับฝากติดตามด้วยสิบ สิบแปดนี้พบกันรายการแมวล่านะครับอยู่ที่บ้านแพงที่ร่วมกับศิลปินสมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพบพ้อกันแน่นอนแล้วก็สิบแปดไปเดินทางไปที่บ้านพักเสียงอีสานเพื่อที่จะไปร่วมอ่าเป็นเป็นร่วมแรงร่วมใจนะครับช่วยเหลือทั้งทั้งพี่น้องศิลปินเรานำกันแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับไลฟ์สดอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดฝากพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับไลฟ์สดช่วยอ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอดแจ้งนำกันมื้อนั้นอยู่ที่บ้านแพงนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องฟังแบบเต็ม stream เลยเต้ยเสดอสอดแจ้งผ่านไลฟ์สดนะครับอ่าด้วย <coughs> เป็นโอกาสสำคัญที่ดีคือฉลองยอด sub หนึ่งล้าน subscribe ของช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับฝากพี่น้องในเด้อนะครับยี่สิบแปดพอกันเร็วๆนี้สักก่อนสิบแปดนี่อยู่ที่รายการแมวล่านะครับไปเจอกันแน่นอนนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องนำสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับกินข้าวแลงแซ่บๆนอนหลับฝันดีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ลำลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ